คิดว่าชุดในรัฐบาลชุดนี้เราจะเห็นการแก้ไข รัฐธรรมนูญให้พระภิกษุสามเณรนักพรตนักบวช สามารถมีสิทธิเลือกตั้งได้หรือเปล่า ประพันธ์คิดว่าทางฝั่งก้าวไกลก็ดีทางฝั่งรัฐบาลก็ดีจะผลักดันประเด็นพวกนี้หรือเปล่าครับ
เอ่อได้ยินว่าถ้าเคสเอ่อให้พระสงฆ์มีสิทธิ์ลงเลือกตั้งเนี่ยก็เป็นในหนึ่งในนโยบายที่พรรคก้าวไกลเขาเขาจะนำเสนอให้เหมือนกันนะฮะผมได้ยินมาแบบนี้นะฮะแต่อย่างอื่นไม่มีแต่ว่าเรื่องเนี้ยเขามี ครับ
แล้วคิดว่า จะเป็นนโยบายเร่งด่วนหรือเปล่าเพราะว่ากฎเกณฑ์ในการห้าม ไม่ให้ภิกษุสามเณรนักพรตนักบวชมีสิทธิ์เลือกตั้งเป็นกฎเกณฑ์ที่อยู่ในรัฐธรรมนูญซึ่งต้องผ่านการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่งั้นก็ต้องแก้ไขซึ่งต้องผ่านสสรและอาจจะต้องผ่านประชามติผ่านอะไรอะไรอีกเยอะแยะก่อนที่จะไปแก้กฎหมายระดับพระราชบัญญัติอะไรต่อไปคิดว่าจะใช้เวลาเฉพาะประเด็นนี้นานหรือไม่นานครับ
มันเราเรายังไม่เห็นสสของพรรคก้าวไกลที่ที่เป็นคนเสนอไว้ตอนที่เลือกตั้งนะฮะ ว่าจะมายื่นเรื่อง ร่างกฎหมายฉบับนี้นะฮะออกสู่สภานะครับยังไม่มีข่าวนี้ณณตอนนี้นะครับ
อืม
เพราะงั้นนานไหมก็ยังไม่รู้ฮะ
โอ้
แต่เราแต่เราเห็นสสพรรคก้าวไกลเนี่ย
ก็สรุปว่าเรื่อง
แต่เราเห็น
เรื่องเกี่ยวกับมุสลิม
แต่แต่เราเห็นสสมุแต่
สรุปว่าเรื่องเกี่ยวกับมุสลิมเป็นเรื่องที่ เร่งด่วนและก็มีการนำเสนอเรียบร้อยแล้วทั้งฝั่งสสฝั่งรัฐบาลและสสฝ่ายค้าน
ใช่
แต่ในขณะเดียวกันเรื่องที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนากลายเป็นเรื่องที่ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับเพราะว่าในช่วงแค่หนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์เนี่ยครับเราเห็นสส มุสลิมของพรรคก้าวไกลยื่นเรื่องเรียกร้องให้เอ่อเรื่องเงินเดือนของ เอ่อโต๊ะอิหม่ามคอเต็บบิยาน นะครับ นะครับเรียกร้องเรื่องเงินเดือนแต่แปลกมากคอเต็บบิยานเนี่ยคือถ้าเปรียบเทียบกับเป็นพุทธนั่นคือเด็กวัดเนี่ยฮะ แต่ก็คือเรียกร้องให้มีเงินเดือนหรือว่าให้ให้เงินเดือนประจำมากขึ้น นะครับ แต่เรื่องของพุทธเราเนี่ยไม่มีสสหน้าไหนออกออกตัวมาในการยื่นเรื่องเข้ารัฐสภาเลยนะครับไม่ว่าจะผ่านประธานฝั่งผู้แทนราษฎรหรือประธานฝั่งรัฐสภานะฮะวุฒิสภาไม่มีฮะ สองอาทิตย์ที่ผ่านมาไม่มีสักคนหนึ่ง นะครับในส่วนของสสพุทธที่ทำหน้าที่นะฮะ แต่เดี๋ยวของภาคประชาชนเนี่ยก็อย่าดูต่อฮะถ้าไม่มีอปสยื่นแล้วจะดูว่าจะมีใครยื่นไหมนะฮะก็ดูกันต่อไปฮะ
อืม อืม
ครับ